สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีภาพตัวอย่างหนังของเรื่อง Thunderbolt เนี่ยออกมากันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมาทำเจาะให้อีกที แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็คือเรื่องราวที่เราได้เคยทำไปแล้วนั่นแหละ แต่แค่อันเนี้ยภาพจากตัวอย่างนั้นมันได้หลุดออกมานะครับผมก็จะเป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายมาจากการเปิดตัวอย่างให้ดูในงานนั่นเองนะครับผมไม่ใช่เป็นภาพจากตัวอย่าง Official ที่มันชัดแจ๋วเลย มันก็จะเป็นภาพเบลอๆลางๆ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมเป๊ะๆแล้วก็เหมือนกับไอ้คลิปตัวอย่างที่เราเคยทำไปนะครับผมก็คือตัวของเยเลน่าเอง Red Guardian เอง แล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Ghost Taskmaster และรวมไปถึง US Agent เนี่ย Bucky ด้วยอ่ะครบทุกคนเลย ได้ถูกใครบางคนเนี่ยบงการให้เขาอ่ะมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า The Vault นั่นเองครับ และในที่แห่งนั้นนี่เองเนี่ยเมื่อไปเจอกันทุกคนก็ต่อสู้กันตะลุมบอนมั่วเลยเพราะไม่รู้ว่าไปเจอกันได้ยังไง แต่สุดท้ายก็รู้ได้ว่าเฮ้ย มันมีใครบางคนเนี่ยลวงพวกเรามาที่นี่หรือเปล่า และในสถานที่ The Vault แห่งนี้นั้น ก็จะได้เจอกับอีกหนึ่งสมาชิกทีมที่ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในภาพนะครับ นั่นก็คือตัวของบ๊อบนั่นเอง หรือว่าโรเบิร์ตเรโน Sentry ซูเปอร์แมนแห่งมาเวลนะครับผม ณ ตอนนี้เองเนี่ยเรายังไม่ได้รู้ว่า Thunderbolt นั้นถูกรวมทีมมาด้วยอะไรกันแน่ สาเหตุอะไรกัน มีภารกิจอะไร ที่ทำให้พวกเขานั้นต้องมารวมทีมวายร้าย สิ่งที่เรารู้มาก็คือตัวของวาวเนี่ยเป็นคนรวบรวมทีมนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของวาเลนติน่าเดอฟอนเทน จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของวาวเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแผนการให้ Thunderbolt เนี่ยไปจัดการกับคนที่ชั่วกว่า ก็คือในโลกนี้เนี่ยมีคนชั่วแล้ว ซึ่งก็หมายถึงกลุ่ม Thunderbolt เนี่ยแหละ แต่มันมีคนชั่วกว่าอยู่ ต้องการให้ Thunderbolt เนี่ยไปจัดการคนชั่วกว่านั่นเอง คาดว่าเรื่องราวเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับตัวของศพเทียมัตแล้วก็แร่อะดาแมนเทียมอย่างแน่นอน แล้วตัวของ Sentry ที่น่าจะเป็นตัวหลักสุดๆของเรื่องเลยนะครับผมน่าจะเป็นตัวแบกเรื่องเลยแหละ ที่ทำให้หนังมันน่าดูขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีบทอะไรยังไงบ้าง แต่จากตัวละครเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วเนี่ยดูว่าจะเป็นทั้งตัวดีแล้วก็ตัวร้ายในเรื่องนะครับ ก็คือบางช่วงก็เป็นตัวดี บางช่วงก็เป็นตัวร้าย อาจจะเริ่มมาจากการเป็นทีม Thunderbolt ก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นตัวร้ายสุดของเรื่องก็ได้นะครับผมอ่ะวันนี้เราเอาภาพมาให้ดูแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ย Sentry จะถูกรับบทโดยตัวของสตีฟยอนนะครับผมกลายเป็นซูเปอร์แมนเอเชียเฉยเลย แต่สุดท้ายนะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยน cast เพราะว่าตัวของสตีฟยอนเนี่ยถอนตัวออกไปนะครับผมแล้วก็เอาตัวของเลวิสพูแมนมารับบทแทน ก็รู้สึกว่าเอาเลวิสพูแมนมารับบทเนี่ยเหมือนกับ Sentry ใน comic มากขึ้นเยอะเลยเลยครับผม และภาพที่เราเห็นมาเนี่ยก็จะมีช็อตข้างหน้าของเขาที่ใส่ชุดเหมือนกับคนป่วยหรือว่าคนคุกเนี่ยแล้วก็ถูกปืนยิงจนเรียกได้ว่าเสื้อพรุนไปหมดเลย แต่เราจะเห็นได้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเลยเลยครับ นอกจากนี้ก็จะมี เห็นช็อตจากข้างหลัง ซึ่งก็เป็นช็อตที่ใส่ชุดชุดเดิมนี่แหละ ยังไม่ได้เห็นช็อตใส่ชุด Sentry เต็มๆกลายเป็นซูเปอร์แมนเต็มๆแต่เราจะได้เห็นสัญลักษณ์ของชุดนะครับผมก็จะเป็นเหมือนวงกลมเหมือนแบบที่เขาเรียกว่าอะไรหัวเข็มขัดใส่ตรงเข็มขัดนะครับผมไม่ได้มีคำว่าตัว S อยู่นะครับผมดูจากรูปเนี่ยเป็นแค่สัญลักษณ์เฉยๆเป็นวงกลมแล้วก็มีขีดตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นหัวเข็มขัดของ Sentry นั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วนี่ก็คือภาพแรกของ Sentry ซูเปอร์แมนแห่ง Marvel ซึ่งเอาจริงหลายๆคนอาจจะบอกว่า Ikaris ใน Eternal เนี่ยก็มีความเหมือนกับซูเปอร์แมนถูกไหมแต่อันนั้นชุดมึงไม่ซูเปอร์แมนเลยอ่ะมึงเป็นเหมือนแบบเอเลี่ยนต่างดาวไปเลยแต่ตัวของ Sentry เนี่ยแหละจะเป็นเหมือนซูเปอร์แมนจริงๆของ Marvel เลยครับผมก็นับได้ว่านี่น่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Sentry แล้วก็เป็นการนำซูเปอร์แมนเวอร์ชัน Marvel เนี่ยเข้ามาอยู่ใน MCU อย่างสมบูรณ์อย่างแท้จริงก็หวังว่าเขาจะไม่ตายในเรื่อง Thunderbolt นะครับและตัวของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่คนดีอย่างเดียวไงแต่ Sentry เนี่ยมีอีกบุคลิกในร่างกายที่เรียกว่า The Void ด้วยนั่นเองครับผมคิดว่ามันอาจจะนำไปสู่อีเวนต์ต่อภาค 5 ได้นั่นก็คือ Seed of Asgard เพราะว่าใน MCU เองอะมันก็มีการปูเอาไว้แล้วว่าตอนนี้แอสการ์ดมาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละครับว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไงและนี่ก็คือภาพแรกของ Sentry ซูเปอร์แมนแห่ง Marvel นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวถ้ามีภาพแบบชัดๆออกมามีอะไรชัดกว่านี้ออกมาเนี่ยเราก็จะค่อยๆเจาะกันมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมวันนี้เอาภาพแรกไปดูกันก่อนยังไงในวันนี้หมดเวลาลงละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ